ทักทายช่วงเช้าๆนะคะทุกคนดูหมอก ตอนนี้หมอกยังไม่หายเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่หมอกนะ ฝุ่น พี เอ็ม ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะคะ ก็รอเวลา ให้ฝุ่น พี เอ็ม หายเดี๋ยวเราจะไปดักกุ้งต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่หายเด้อ นี่ทุกคน นี่ค่ะ ยังไม่หายเด้อนี่ ดูสิ มืดตึ๊ดตึ๊ด นี่ค่ะ ทุกคนถึงเวลาเอากุ้งขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ ให้ตอนที่เราเอาลงเพราะว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็มาถ่าย ตอนเอากุ้งขึ้นอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยถูกเลย วันเนี้ย วันนี้กุ้งไม่ค่อยถูก เนี่ย ได้กำหนึ่งปะ ไปดูอันที่สอง นี่อันที่สอง เอ้ย วันนี้ไม่มีงานก็เลย ได้มาดูกุ้งเร็ว อู้ อันนี้พอได้อยู่นะ นี่พอได้อยู่ทุกคน อุ้ยอันนี้ออกนอกไอ้นะ อู้อันนี้ถูกอยู่ เยอะนี่ นี่ไง สวยมาก อันนี้คือกระโดดออกจากมุ้งนะ เอาใส่มุ้งก่อนปะ สวยๆเลย ไปกันต่อค่ะ ดูกุ้งกันต่อ หุบก่อน ไป ดูเด็กน้อย เด็กน้อย ไม่ค่อยถูก วันนี้ไม่ค่อยถูก นี่ถูกปลาบู ได้ปลาบู วันนี้ไม่ค่อยถูกนะทุกคน เนี่ย ได้ปลาบู ปลาบู ไป ไปดูตรงปุ่มปุ่ม อ่ะปุ่มปุ่ม ครับผม ไม่ค่อยถูกเด้อทุกคน โอ้ ดู มุ้งเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ถูกอยู่นี่ ปะนี่เราจะพามาปลดตัวนี้ ตัวนี้ถูกเยอะมาก อันนี้ออกจากมุ้งแล้วนะ ดูทุกคน ไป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  ไปกันต่อ อู้หูหู สดๆเลยค่ะ ไปกัน ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ เอาขึ้นหมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยถูกเลย ถูกอยู่แต่ได้ไม่เยอะ ไม่เหมือนเมื่อวานเอ้ย ไม่เหมือนวันก่อนๆเนาะ วันก่อนๆจะถูกเยอะ เดี๋ยวจะพาไปปลดนะ แต่อันนี้ถูกเยอะเนี่ย อันเดียว ถูกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปปลดนะคะทุกคน เนี่ยไม่ค่อยถูกเลย เนี่ย มีวันนี้แหละไม่ค่อยถูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเราจะไม่ดักนะคะ เดี๋ยว เขาจะมาเล่นน้ำกัน ไป มาค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้จะเอากุ้ง ออก เป็นไรอีก เป็นไร เป็นไร ดู น้องเป็นไร
มามี
ไปดูซิ ไปดูซิ
แม่
นี่ทุกคน
แม่วิว
วันนี้ไม่ค่อยถูกนะคะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้วันที่ถูกน้อยมาก อันนี้ชำรุด เอาไว้ซ่อม อันไหนชำรุดเราจะเอาไว้ซ่อม วันนี้ว่างนะคะ ไม่มีงานก็เลยดักกุ้ง ทำอะไรลูก นี่ อันนี้ถูกทั้ง อะไรนะ เท่า เขาเรียกเท่าเหรอ เรียกคิดเท่า เอ้ย เรียกเท่ามั้ง เท่าก็ถูกเด้อวันนี้ก็ปล่อยน้ำแห้งยังไม่เสร็จได้เท่ามาอีกละ ถูกทั้งเท่า ถูกทั้งกุ้งดู ถูกเท่าถูกกุ้งด้วยนะคะทุกคน โอ้ย ต้องมาเก็บ
เยี่ยมมือ
เท่าออกอีก เท่าแท้ถ้าแถวบ้านเรากินนะคะ เนี่ยเขาทำลาบเท่าบ่
จิ้ม
แต่แถวแถวนี้กินไม่ได้นะคะ โรคเยอะ เพราะว่าเขาฉีดยาแถวบ้านเราบาง บางสระเขาไม่ได้ฉีดเนาะกินได้ แต่เนี้ยกินไม่ได้หรอกเนี่ย โอ้ นั่นนะ ไปไหนละ เอาอันนี้ออก เอาเท่าออกก่อน แป๊บหนึ่ง ได้ทั้งลูกปลาช็อกเกอร์ด้วย
แม่หาย
ครับ เอาไปทำอะไร
เอาไปหนัง
นี่นี่ เอานี่ไง ดูเท่าได้เท่าก็เยอะ สต็อป